ครับ ก็สิ้นสุดการรอคอยจริงๆครับ ก็เราก็รอคอยกันมา ระยะเวลาหนึ่งนะครับผม
แสนนานมากๆครับผม
ใช่ วันนี้ก็เป็นวันบวงสรวงนะครับ ก็เหมือนกับเป็นวันเปิดเลิกษ์นะเป็นวันแบบเริ่มต้นของเราจริงๆแล้ววันแรกนะครับ
อ่า
ก็ เมื่อวานก็เพิ่ง fitting กันมาด้วย
ใช่ครับผม
ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับ ก็ใกล้ที่จะได้เปิดกล้องแล้ว
ตื่น ใช่ครับก็แบบตื่นเต้นเพราะว่าเหมือนนัดก็รอคอยวันนี้มาถึงตลอดด้วยครับผมพอแบบใกล้มาถึงเรื่อยๆเราก็ยิ่งตื่นเต้นพอวันนี้เป็นวันบวงสรวงจริงๆแล้วเราก็ยิ่งแบบ
ใช่ ครับ
ว่ายิ่งตื่นเต้นยิ่งแบบว่า
ใช่
แบบ กำลังเตรียมรับแรงกระแทกในเดือนหน้าที่เราจะออกกองกันเต็มๆเดือนเลยครับผม
ครับผม
ก็คิดว่าสนุกแน่นอนครับ
ใกล้แล้ว
อืม อืม
ใช่
โอ้ย
ครับ
บอกเลยว่า
จริงๆกำลังใจนี่คือสำคัญมากๆครับ แล้วก็พอเรากำลังลงมาเริ่มบวงสรวงเนี่ยแล้วก็เจอแฟนๆนะครับ
ใช่ครับ
ดีใจมากๆที่ได้รับ
อืม
การตอบรับนะครับผมได้รับการ support จากแฟนๆเยอะมากๆ
ใช่ครับ
แล้วก็มาให้กำลังใจกันเยอะมากๆ ถึงแม้กระทั่ง
ใช่ แบบ
มาเรานี้เราเช้า
ใช่ครับคือแบบแฟนๆทุกคนน่ารักมากๆตั้งแต่เราแบบว่ามาถึงที่นี่นะครับก็คือมีแฟนๆรอมารอกันแล้วอะครับผม
ตั้งแต่เช้าเลย ใช่ ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่
ก็ดีใจมากๆครับเป็นกำลังใจที่ดีมากๆครับ
ใช่ครับพอเราได้เห็นก็แบบ แบบว่าวันบวงสรวงนี้ผ่านไป
ชื่นใจ ครับ
ด้วยดีแน่นอนครับ
อย่างเราเห็น fitting เนาะที่ fitting ที่ผ่านมานี่
ครับ อืม
แบบว่าเรารุ่นเล็กรุ่นเด็กด้วยแสดงว่า
อ๋อ
ครับ
จะมีย้อนกลับไปให้เห็นความสัมพันธ์ตั้งแต่สมัยเด็กๆ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ครับผม
จากนิ่งเฮียอาจจะยังไม่ได้ค่อยได้เล่า background ของตัวอี้กับคนเดียวมากพอใช่ไหมครับ ก็ในดื้อเฮียเนี่ยก็ จะฉายถึงอนาคตที่เกิดขึ้นหลังจากนิ่งเฮียใช่ไหมครับ เป็นดื้อเฮียแล้วก็ได้เห็น background ของทั้งสองตัวละครด้วยครับผมแล้วก็จะมีบทบาทของอี้ตอนเด็กกับน้องเดียวตอนเด็กเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรครับจะได้เข้าใจตัวละครว่าเป็นยังไงบ้างเติบโตขึ้นมาเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ ทุกๆคนบอกหมดเลยนะว่าแม็กเวอร์ชันเล็ก
อ๋อ
กับน้องนัทเวอร์ชันเล็กก็คือเวอร์ชันเด็กก็คือเหมือนกันมาก
ครับ ก็คือเหมือนยิ่งแบบว่ายิ่งเฉพาะแบบว่าพี่แม็กเวอร์ชันเล็กก็คือแบบน้องน้องรถบัสนะครับผม
ครับ ใช่ ครับ
คือเหมือนพี่แม็กมากๆแบบนั้นเห็นรูปที่แบบพี่ๆแฟนคลับเอามาเปรียบเทียบกันอ่ะ
ใช่ ครับ
เป็นรูปแบบเฮียอี้กับรูปน้องที่ถ่ายเป็นตอนเด็กอะครับคือ ออร่าคือเหมือนกันเลย
ตอนเด็กแม็กหน้าอย่างนี้เลยคล้ายๆอย่างนี้เลยครับคล้ายๆเลยคล้ายๆครับ
อ่า น้องเขาหล่อกว่าเปล่า
น้องเขาหล่อกว่าครับ
แต่ว่าเมื่อกี้แอ
<laughs> อ่า
<laughs> ครับ
บเห็นตอนที่น้องเขายืนอยู่นี่ก็คือดูงงเง้งงงเง้งงงงี้เหมือนน้องนัทเหมือนกันนะ
อ่า
โอ้น้องน้องคุมะใช่ไหมครับผม
น้องคูมาใช่ไหมโอ้ยน้องคูมาเหมือนมาก
ไอ
คูมาเหมือ้นมาก
เมื่อวานก็แบบน้องก็ง่วงๆเหมือนผมเลยครับผมชอบนอนเหมือนกันครับ
สนด้วย ครับ
ตอนนี้นี่คือเราจะเปิดกล้องเดือนหน้าใช่ไหมคะเราต้องเตรียมอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ใช่ครับ ครับ
อืมครับ
ก็ช่วงนี้ก็ บท ใกล้เสร็จแล้วนะครับจะเสร็จแล้วด้วยอุ้ยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วบทเสร็จแล้วครับผม
ครับบทเสร็จแล้วด้วยแล้วก็ เวลาที่เหลือก่อนที่จะเปิดกล้องครับก็เป็นเวลาที่เตรียมตัวนะครับเวิร์กช็อปกันอย่างเข้มข้นมากขึ้นครับผม
ครับ ใช่ ตอนนี้ก็เข้มข้นมากๆครับผมและ
เข้มข้นในระดับหนึ่งแล้วก็เข้มข้นมากขึ้น
เรียกได้ว่าก็คือแทบเหมือนแทบทุกวันครับผมใช่ครับ
แทบทุกวัน ครับผมเพื่อดื้อเฮียให้ออกมาได้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ
นะครับ
ในเรื่องอะค่ะอันเนี้ยของเรามันจะเป็นแบบว่าเน้นไปที่เรื่องอะไรคะความน่ารักดราม่าหรือว่าอะไรบ้าง
ครับ
อ่า
ครับผมก็ตอนแรกก็จะเป็นดราม่าก่อนนะครับดราม่าชีวิตส่วนตัวว่าหลังจากนิ่งเฮียแล้วชีวิตส่วนตัว
อันนี้เราเล่าหมดเลยนะ
แล้วไม่
เราหมดก็ได้เราหมด
หัวข้อเฉยแบบชีวิตส่วนตัวก่อนแล้วก็
อ๋อโอเค ครับ
จะเป็น อาจจะปัญหาภายในบ้านแล้วก็ปัญหานอกบ้าน
ใช่คือเหมือนตอนแรกก็จะมีแบบมีปมใหญ่ๆก่อนนะครับแต่พอผ่านเรื่องนี้ไป
ช่วยกันแก้ปัญหากันไปครับ ครับ
เหมือนทุกอย่างก็คลายเครียดมากขึ้นแต่ก็ในเรื่องก็จะมีแบบมีปมครอบครัวแล้วก็มีปมอีกหลายๆอย่างที่น่าติดตามครับผมก็
ครับ ครับผม
บอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับและ
แล้วจะดื้อแค่ไหนคะจะดื้อแค่ไหน
ครับก็รับรองว่าดื้อมากแน่ๆครับเพราะว่าน้องคนเดียวก็มาถึงในดื้อเฮียก็โตขึ้นมากๆแล้วครับผม
ครับ ครับ
25แล้วมีวุฒิภาวะมากขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนว่าแบบ กล้าต่อปากต่อคำกับเฮียมากขึ้นด้วยครับผม
ใช่ ครับผมจากไพลอตก็น่าจะรู้แล้วว่าเดี๋ยวนี้ดื้อขึ้นเยอะครับผม
หมายถึงน้องคนเดียว
น้องนัทนะครับ
เฮียจะดุหรือเฮียจะยอม
ครับ ถ้าเฮียดุเฮียก็ดุด้วยเหตุผลครับ
อืม
แต่ถ้าเฮียจะยอมก็เพราะว่าเป็นน้องเดียวนั่นแหละครับ
น้อง โอ้ครับน้องเดียวก็เถียงด้วยเหตุผลครับน้องเดียวมีเหตุผลของน้องเดียวทุกคำพูดที่พูดออกมาครับผม้
ครับ โอ ถ้างั้นรอทุกคนติดตามนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเป็นทีมเฮียอี้นะครับ <laughs> ครับ
อืม ทีมน้องคนเดียวครับ
มีดราม่าพวกเราเหมือนกันความจิ้นของเรานี่คือยังไงคะไม่มีทางน้อยใช่ไหม
ครับ ครับไม่มีทางน้อยครับผมมีแต่มากขึ้นนะครับแล้วจะมากขึ้นยังไงเราติดตามนะครับอย่างที่พี่ออฟตะกี้ได้พูดกันด้วย
ใช่ครับผมก็ รับรองว่าในเรื่องก็จะมี moment น่ารักน่ารักเยอะแยะมากๆครับผม
ใช่ครับ ครับนอกจากดราม่าแล้วก็จะมี moment ให้ยิ้มกันนะครับผมให้ฟินให้ แตกต่างปรับอารมณ์กันได้ครับอะไรอย่างนี้ดีกว่าใช่
แล้วมีค่ะมีไปแบบว่าในเรื่องมีไปซื้อด้วยบ้างไหม
อ๋อเหมือนเกือบจะบินไปครับผมแต่ว่าเกิด
ครับ ไม่ให้ไปครับ
ใช่ครับมีเหตุเกิดขึ้นก็เลยไปไม่ได้ครับผมประมาณนั้น
ไม่ให้ไปครับ
แล้วจะมีอะไรคะครูอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆอีกไหมคะจะมีตัวละครลับหรืออะไรอีกหรือเปล่า
<laughs> ครับ ตอนนี้ก็ยั
อ๋อ ยังครับ
งบอกตัวละครไม่ครบทุกตัวละครนะค่รับ
อ่า ไม่ใช ครับผมก็
ก็รอทุกคนติดตามนะครับว่า
เห็น
จะมีใครมาเซอร์ไพรส์กันนะครับ
อืม เห็นคอมเมนต์แบบหลายๆคนแบบอยากเห็นเหมือนกันว่าปามกรจะเป็นใครเพราะว่าเหมือนตอน
ใช่ รอ ใช่
fitting ทุกคนยังไม่ได้เห็น
ครับ
ครับผมก็มารอลุ้นไปด้วยกันเลยครับผม
ครับ
เรื่องของ
ครับ
อืม
เพลงนี่ จากซีรีส์ที่ผ่านมาของค่ายนะครับก็อย่างนิ่งเฮียของอย่างอานนท์นะครับก็จะมีเพลงประกอบของซีรีส์ของนั้นๆของตัวเองนะครับผมก็รอติดตาม ดื้อเฮียเลยว่าจะมีหรือเปล่านะครับถ้ามีก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ support แล้วก็ช่วยกันโปรโมทให้ด้วยนะครับ <laughs> จะมีไหมครับต้องมีแน่นอนครับต้องมีแน่นอน
ครับก็คิดว่าต้องมีอยู่แล้วแหละครับผมแต่ก็แบบว่าเป็นใครร้องหรือว่าจะเป็นศิลปินคนไหนอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผม
มีเพลงใช่ไหมครับ
อาจจะเป็นแบบศิลปินท่านไหนมาร้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นไปด้วยกันครับ
แต่ต้องวอร์มเสียงรอแล้ว
ใช่
<laughs> ครับ
แล้วจากวันนี้ไปเราจะมีปล่อยอะไรกันมาให้แฟนๆรอติดตาม
ครับ
อืม
ก็ ที่ plan ไว้ใช่ไหมครับก็ อันนี้พอหลังจากบวงสรวงเสร็จก็ใกล้จะเปิดกล้องแล้วนะฮะก็จะ มีการเล่นเทรนประจำ วันที่ถ่ายทำนะครับผมแล้วก็คิวก็จะค่อนข้างที่จะ อัดแน่นพอสมควรนะครับก็ใช้เวลาในการถ่ายอาจจะไม่ได้นานมากครับผมก็แฟนๆก็ จะได้
รับชมในภายในปีนี้แน่นอนครับผม
ชมกันภายในปีนี้ด้วยครับก็จะรีบทำให้เสร็จครับแฟนๆจะได้ไม่รอนานครับ
ฝากค่ะฝาก
ครับ
เราค่ะ
ครับผม
ครับ
ฝากเฮียอี้นะครับกับน้องคนเดียวด้วยนะครับผมในดื้อเฮียก็หาว่าซนนะครับพวกเราก็รอคอยกันมานานนะแล้วก็วันนี้ก็เป็นเหมือนกับ
ใช่ครับ
Day one แล้วในการบวงสรวงนะครับก็จะทำให้กันให้เต็มที่นะครับแล้วก็ฝากทุกคนช่วยกัน
เดี๋ยว
support ช่วยกันโปรโมทแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราซีรีส์ดื้อเฮียหาว่าซนแล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับ
ใช่ครับผมก็ มาสนุกไปด้วยกันนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ